ดีค่ะ วันนี้เพื่อนๆหลายๆคนคงสงสัยว่าในกล่องนี้มีอะไร เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันดีกว่าค่ะ เข้ามาเลยค่ะ เปิดแล้วนะคะ ว้าว แทน อะไรเอ่ย นี่ค่ะ กล้องน้องเหมียว นี่ เดี๋ยวเราลองมาเล่นกันดูนะคะ ใส่ถ่านก่อน มันแข็งมาก เดี๋ยวนะ ใส่ถ่านไม่ได้ แป๊บนึง ใส่ถ่านทั้งหมดสองก้อนนะคะ เปิดมา มีแฟลช อ่า เรายังไม่ใส่ จะต้อง อ้าว แล้วเสียงล่ะ ข้างใน ในอ่าในกระป๋องนะคะ ก็จะมีเป็นคู่มือให้ค่ะ เป็นใบใบรับประกัน มีคู่มือการใช้งาน นี่น่ารักเชียว เป็นน้องแมวอธิบายนะคะ แล้วก็ อันนี้จะเป็นโปสเตอร์อ่า ของรายละเอียดกล้องทั้งหมดของ Superhead แล้วก็ นี่คู่มือการใช้งาน แล้วก็มีสายคล้องข้อมือให้ค่ะ บ๊ายบาย